สวัสดีครับผมวันนี้พามาเล่นสล็อตนะครับ ก็จะเลือกค่ายนี้ครับ เสือแดงนะครับ Red Tiger RT ครับ เกมที่เลือกเล่นนะครับผมเมื่อกี้กดเข้าไปแล้ว เกมนี้ภาพสวยมากนะ ชื่อ Epic นะครับผม ก็จะเป็นสล็อตสไตล์หงอคงครับเขาเรียกว่าอะไรวะไซอิ๋วนะ มันจะมีพระถังซัมจั๋งมีหงอคง มีตุโป๊ยไก่อะไรพวกนี้นะครับอ่ะมาดูนะครับพระถังซัมจั๋งตะลุยชมพูทวีปโบนัสจากชมพูทวีปโบนัสทองสองตัวนี้มันคือตัวพิเศษนะครับ ถ้าได้เนี่ยเราจะได้เข้าไปในรอบโบนัสนะครับ ซึ่งมันมีฟีเจอร์ของมันนะ ทั้งสองอันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์พิเศษครับ ไม้เท้าวิเศษ ได้รางวัลใหญ่ สัญลักษณ์พระซัมจั๋งและสาวก อันนี้มันเป็นวายอ่ะคล้ายๆนะครับ ไอตัวสัญลักษณ์พระกับพวก หงอคงอ่ะนะครับอ่ะมาดูตัวนี้นะครับ Y ของเราแล้วก็ตัวที่จ่ายแพงที่สุดจะเป็นมงกุฎนะครับผม ก็ไล่จ่ายนะครับผมซ้ายไปขวานะครับ เดี๋ยวรอบแรกเราเลือก3บาทนะครับผม bet ขั้นต่ำ3บาท เดี๋ยวหมุน auto ไปก่อนนะครับ auto ก็คือมันจะตั้งไว้ที่100รอบนะ คือตัวเนี้ยไอตัวพิเศษมันอาจจะไม่เยอะครับ แต่ว่า ผมว่า Y มันน่าสนใจกว่านะ มันมีหลาย Y นะครับ ว่าตัวจ่ายแพงมันจะมีแค่มงกุฎ กับ ไอแผ่นกระดาษจดหมายอ่ะหรือว่าคล้ายๆแผ่นโรตีอะครับผม อ่ะ นี่ยังไม่ติดเลยนะ นับจากซ้ายไปขวาต้องติดอย่างน้อย3อันนะครับ นี่ไงครับ วายแทนทุกตัวครับผม เล่นง่ายนะ สล็อตค่ายนี้ก็คืออ่านเกมง่ายครับ มันไม่ได้ซับซ้อนมากเหมือนพวก ซื้อฟรีสปินอะไรพวกนี้นะ ไม่เหมือนพวกค่ายไวกิ้งบูปินนั่นจะ ยากนิดนึงนะ นานๆผมก็มาเล่นทีครับสำหรับ RT นะ แต่ว่าถ้าชอบที่สุดจะชอบสล็อตค่ายนี้เพราะว่าฟีเจอร์มันสวยนะ ไอ้เหี้ยไม่ได้เลยสักบาทครับผมเอามา500เนี่ย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย450นะครับ ปั่นไป30รอบแล้วนะครับ3บาทนะครับผมเหมือนปั่นทิ้งนะเราแรกๆเราปั่นทิ้งไปก่อนนะครับผม3บาท30รอบก็90บาทนะครับ โดยประมาณอ่ะเราปรับ bet ขึ้นมา12นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า jump bet นะครับ ผมจะใช้สไตล์ jump bet นะ คือ32เดี๋ยวพอหมุนไปอีกสักพัก30รอบหรือ20รอบเนี่ย ผมก็จะ jump bet อีกรอบหนึ่ง นะครับผม สล็อตค่ายนี้ต้องเล่นสไตล์นี้นะ ก็แล้วแต่คนชอบด้วยครับผม ผมชอบสไตล์จีนๆนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมถ้าผมได้เข้ารอบโบนัสนะ คุณจะเห็นว่าแม่งโคตรสวยครับเกมนี้นะ ตอนนี้เฮียขอให้มันเข้าก่อนนะครับ มาขาดตัวเดียว โอ้เสียใจครับ คือวายมาไม่เนี่ยลงเหอะเพื่อนนั่นแหละโบนัสจากชมพูทวีปมาแล้วครับ1ดอกครับ ฟีเจอร์นี้จะมี2ตัวนะครับหีบทองกับ โบนัสจากชมพูทวีปนะตัวนี้นี่เป็นเดินเขาครับ เดินเขาก็คือมันจะมีตัวคูณตามระยะทางนะครับ มาคุณว่าผมได้888เท่าเป็นไปได้ไหมอ่ะ จริงๆแล้ว88เท่าก็หรูแล้วนะผมเป็น12บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะคูณนะครับ โอ้โหเส้นทางอันยาวไกล จะดีเหรอวะเพื่อนเมื่อไหร่จะถึงวะนั่น เลือกเพียงหนึ่งผมเลือกกล่องสุดท้ายนะครับกล่องที่6นะครับ โอ้โหก้าวเดียว5เท่าครับ อีกทีดิเพื่อนเอากล่องเดิมนะกล่องเดิมนะครับ3รอบครับแล้วมันไม่บอกด้วยนะว่ากล่องอื่นมัน เดินกี่ครั้งนะครับใครเคยเล่นเกมนี้เราได้เปิดหีบเนี่ยมาแนะนำหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้เซียนมากนะเอาอีกทีครับไปกล่องเดิมนะครับผมจะใช้กล่องเดิมตลอด1 2 3มีอีกไหมอ่ะ ผมจะได้อีกไหมครับเอ้ยรอบนี้ทำไมเดินไกลจังครับ เหมือนมันไหลเลยนะช่วงโค้ง28 28คูณ12 336 บาทครับ ไป หมุนต่อนะครับผม ก็กำไรเริ่มมานะครับผมก็เริ่มจะเห็นกำไรอยู่บ้างนะแต่ไม่เยอะครับ แต่ถือว่าเป็นลางที่ดีอยู่นะ โอ้รอบนี้สวยครับ74 บาทพี่น้อง700แล้วครับ มาจากประมาณ480 500นะ ง่ายๆนะครับ ขอพันเดียวครับเพื่อนเกมนี้มีหวังเปล่าเปล่าเปล่าลงแหม10ครับ แหมเห็นไหมตึบโป๊ยไก่นะครับผมไวนะ ชอบตรงนี้แหละครับผมที่มันติดไวง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา jump bet ไปที่24 บาทนะครับกด auto นะครับผม100 รอบแล้วกันนะ ไป โอ้24 บาทนี้ต้องลุ้นเลยนะเพราะ10 รอบก็240แล้วนะครับถ้าไม่ติดใน10 รอบนี้อาจจะมีซวยเกิดขึ้นนะครับผม แต่ว่า jump bet อะค่ายนี้ใช้ได้ดีครับแม่สวยครับผม ได้วาย2ตัวเลยนะครับ วายอีกแล้วครับบอกแล้ววายอ่ะมันเยอะมันดีแบบนี้แหละแผ่นโรตีกู โรตีกูโรตีกูโรตีกู มงกุฎนี้ไม่เคยได้เลยนะมาอยู่แบบให้เห็นวับวับแวมแวมนะครับผมแต่ไม่แจกไอสัตว์มาแล้วครับไอตัวตะบองนะครับมาครับโบนัสทองครับ ลุ้นรอบนี้นะโบนัสทองนะครับผมตอนไอโบนัสจากชมพูทวีปผมว่าแม่งงันๆนะ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะเรา bet น้อยนะครับรอบนั้นนะ ดูรอบนี้ครับ หีบทองจะแจ๋วกว่าหรือเปล่านะ 637 บาท เลือกอันไหนครับ เลือกแถวกลางไหม เอาแถวกลาง อ่ะ 5 ครั้ง 5 ครั้งแปลว่าอะไร อ๋อ 5 เท่าครับ 5 เท่าครับ 1 2 3 4 5 ได้เปิดทั้งหมด 5 รอบนะครับผม รอบ 2 ผมเอาแถวกลางเหมือนเดิมอันนี้อ่ะ ไปครับ 10 ครั้ง อ๋อ 10 เท่า 10 เท่า ไอ้บวกอีกครั้งนี่คือ อ๋อ ได้อีกครั้งนะ อันอื่นมันไม่มีอีกครั้งเหรอวะ ถ้าอีกครั้งคือได้ไปต่อถูกป่ะ ตอนนี้มันคูณทวีคูณหรือว่ายังไงวะ หรือว่ามันเอา 5 ไปบวก 10 เดี๋ยวต้องดูนะครับ 20 เท่าอีกครั้ง นี่ผมเลือกแถวกลางเลยนะ อ๋อ มันจะมีอีกครั้งกับไม่มีนะครับ โชคดีนะ ถ้าได้อีกครั้งนี่คือได้เปิดต่อนะครับ อ่ะ เอาไงดีครับ แถวล่างมั้งไหม หรือว่าแถวกลาง แถวกลาง 30 เท่าอีกครั้งครับ ยังได้เปิดอีกครั้งว่ะ โอ้ ดวงสุดเว้ย อันนี้ผมเล่นเมื่อหลายปีก่อนนะ นี่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ หลายปีก่อนก็ปีที่แล้วนะครับ เอาละครับ รอบนี้ครับ เปิดเลย 288 เท่าว่ารอบสุดท้ายแล้วผมว่า 58 ครับ อยากรู้ว่ามันบวกกันหรือเปล่าวะ ไอตัวคูณที่เราได้นะ ผมลง 24 บาทอะอ๋อ มันคูณแค่ณครั้งนั้นๆนะครับผม 54คูณ24 บาทปะก็พันกว่าบาทใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย หรือยังไง อ๋อ แล้วก็รอบอื่นก็คูณตามตัวคูณนะครับ 24 ถ้าได้ 5 เท่าก็คูณ 5 เข้าไปอะไรประมาณนี้นะ อ่ะผมเลิกแล้วครับผม ก็ถือว่ามาจากไหนล่ะ มาจาก 500 เนี่ย ได้ 3,500 ไม่เลิกมึงไหวเหรอวะ นะครับผมอย่าโลภมากเลยครับ จริงนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ โอ้ยโคตรพีครับเกมนี้นะ ใครไม่เคยนะครับผมแนะนำ jump bet นะ สูตรผมก็คือจะ 3 บาทก่อนนะครับ ประมาณ 30 รอบอะไล่ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ 12 บาทนะครับ จากนั้นก็ปรับ bet ขึ้นมาเป็น 24 นะ ใครสนใจก็ลองดูครับ อันนี้เล่นที่ดาฟาน